ปั่นจักรยานค่ะ ปั่นเก่งแล้วนะคะ ตอนนี้ไม่กระแจ๊กกระแจ๊กแล้ว ตอนนี้สามารถปั่นเป็นวงได้เลยเอาปั่นเลยลูก ปั่นเลย ปั่นยังไงคะ ปั่นเลย
ไม่ต้องกัดแรกเลย
ใช่ ไม่ต้องกระแจ๊ก สามารถปั่นได้ปกติ
มันไม่แรงอ่ะแม่
แรงให้หนูปั่นสิ ปั่นรอบเก้าอี้ตาเลยเนี่ย ปั่นรอบเก้าอี้ตาเลย ฝนตกเพิ่งหยุดนะ ปั่นออกกำลังกาย ปั่นเลยค่ะ ลุยน้ำไปเลยปั่นเลยลูก
ไม่น่าจะไม่เลย
เพื่อนนะ โอ้นะ มาเลยฮู้
ดูจัด
โอ้วนเก้าอี้ตาเลยนั่นนะ ปั่นเลยค่ะ เก่งจังเลยอ่ะ โอ้ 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 ตัวเองนะ วนเก้าอี้ตาแล้ววู้ มานี่ละ วนแม่ก็ได้ แม่นั่งตรงนี้นะ เอามาวนแม่เลยนะ
เลี้ยวซ้ายขวา
จ้า เลี้ยวซ้ายขวา นะ จ้ะ โอ้ เอามาปั่นวนรอบแม่เลยอ่ะ โอ้โห โอ้ มาโผล่นี่ละอันนะ ปั่นไปทางนู้น โอ้ เก่งมากเลย เอ๊ะ อ้าว คนเก่งมาโผล่นี่แล้ว เก่งจังเลยนะ ปั่นรอบแม่เลยนะ เก่งมากเลย ไป นะ โอเคค่ะ บ๊ายบายคุณผู้ชม แม่จะปิดแล้ว บ๊ายบาย พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ อย่าลืมกดไลค์กดติดตามช่องน้องพอใจด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ